ครับ มื้อนี้ครับมื้อนี้มาเบิ่งวิธีการเลี้ยงลูกอ๊อดกำลังบ่อใหม่ๆอันบ่บ่อนี่อั่นเอาเอาแม่มาบ่จักตัวนี่
แม่ห้าตัว พอพ่อมันห้าตัว ห้าคู่ พ่อแม่พันธุ์ห้าคู่
แม่ เอาเอาเทิงตัวผู้กับตัวแม่มาเลยบ่เนี่ย
จ้า ตัวผู้กับตัวแม่เอามาใส่กัน ให้มันเซิงกันล่ะ
อืม
เขาก็สิจับคู่กัน จับคู่เสร็จแล้วเขาก็สิไข่ละค่ะ
ไข่อยู่ในนี่เลย
ค่ะ
ได้ได้ได้เอาหยังบ้างให้มันมายืนมาไว้บ่เนี่ย
บ่จ้า
เอา
เอาน้ำใส่แล้วก็เอาพ่อแม่พันธุ์มาใส่เลย
โอ้คำคำมันไข่แล้วก็จับแม่นอนบ่เนี่ย
จ้า ไข่ พอไข่แล้วเราก็เอาแม่ออกกับพ่อออก ก็รอให้เขาฟักเป็นตัวจ้ะ
อืม ครับเป็นตัวอยู่นี่ห้วยสิบ่หลายหมื่นตัวอยู่ติ
หลายอยู่จ้า
นับเป็นแสนมาแล้วบ่ <laughs> คาดว่าหลักแสนคือว่า มันมันหาคูณบ่
จ้า
โอ้แสดงว่าคันคันมันใหญ่มันแน่น
จ้าแม่ก็แน่น
แย่งกันตายมันได้เนี่ย
แต่ก็มี อั่น กินกันแหน่ล่ะจ้ะ
เออ
มันแน่นเกินเขาก็กินกัน
เอาน้อยๆสิก็กินกันอยู่ติเนี่ย
กินคือกันจ้ะ ถ้าอาหารบ่เพียงพอเขาก็กินกันคือกัน
อืม อาหารยังไงมันสักกินซ้ำเนี่ย
ตอนเบาะใหม่ใหม่เราก็สิเป็นไข่แดง จะต้มไข่แดงมาให้เขากิน
ต้มไข่แดง
จ้า
อืมเอาเอาบ่บ่บ่มีหัวอาหารพิเศษกินกินไข่แดง
จ้า ตอนน้อยน้อยอยู่กินไข่เจีย ไข่แดง ใหญ่ขึ้นมาแหน่เราจั่งสิเอาอาหารเม็ดน้อยให้เขากินนะคะ
เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูมันหลายมันมันเป็นฟองมันหวงเทศเองบ่หั่นเป็นฟองเนี่ย
จ้า ตัวตัวนี้มันเป็นฟอร์ดของเขาค่ะ เขาเฮ็ดเอง เราก็ต้องตักออกเรื่อยล่ะค่ะ
บ่ฟอตามก็ได้
ตักออกนำซุมื้อจ้า
อืมอันอันตัวนั้นเตรียมเตรียมการไว้แล้วซอง
จ้าตัวนี้สิเฮ็ดใหม่จ้ะนี่ กำลัง
เอาสมมติว่าไงแล้วเสียไปใส่บัดนี่
เตรียมกระชัง
ลูกมันนี่ลูกออดนี่
ใหญ่แล้วเราก็มีการจำหน่ายอยู่ค่ะ ถ้ามีไผสนใจก็ตัวละบาทสองบาทแล้วแต่ขนาดของเขานะคะ
เอ อ เออ ถ้าขนาด
ค่ะ
ตัวละบาทสองบาทนี่มันบ่เอาเอา
ค่ะ ถ้าเป็นฮวกนี่ ถ้ามีผู้อยากได้สนใจเราก็
ขายกัน
มีมีคือกัน
เออ
แต่ช่วงนี้ก็ยังน้อยอยู่ค่ะ บ่ทันได้มีค่ะช่วง
โตโตโตละบาทมันใหญ่ปานใดเอาตัวละบาทเนี่ย
ตัวละบาทนี่ก็คือ ตอนเขา อั่น กัดหางใหม่ใหม่ล่ะค่ะ ได้ประมาณสามสี่มื้อ
โอ้สามสี่มื้อตัวละบาท
ตัวละบาท
ถ้าก็มีผู้สนใจนี่เอาฝากเบอร์โทรด้วย
เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดจ้า ศูนย์ห้าสอง แปดสี่เก้าเก้า
เอ่อบ้านอยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่บ้านหนองผือเด้อจ้า
ตำบลหนองแก
จ้า ตำบลหนองแก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู
ซื้อซื้อซื้อเจ้าของฟาร์ม
เอ่อ ชื่อฟาร์มชื่อว่าสวนผักพี่กับน้องจ้าเฮ็ดนำกันกับน้องสาวจ้ะ
เอ่อ มีมีมีเฟซบุ๊กเจ้าของฟาร์ม
จ้า
เฟซบุ๊กชื่อว่าอะไรเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กพลอยมุกจ้า
ห้อยมุก
พลอยมุก
ครับครับครับสนใจเด้อพี่น้องติดต่อมาทางนี้ได้ ตามที่เพิ่นบอกกันแล้วคันฟังบ่ทันก็เปิดคลิปรีเบิ่งนะครับเนาะครับครับเอาเอาถ้าผู้ใดมาติดตามก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อครับครับคือหาเรียนรู้นำกันเนาะพี่น้องเนาะครับครับครับ